สวัสดีครับพบกับพ่อไอสารเลออโต้นะครับพี่ผมมากับ Suzuki Swift นะครับคันนี้ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้นะครับราคาตัดสดเอาแบบไปจัดหนักจัดเต็มเลยครับพี่ในราคาเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผมสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าถูกมากคุ้มมากพี่ แล้วคันนี้นะครับถ้าซื้อผ่อนนะครับบอกเลยว่าปีนี้ทั้งปีผ่อนเพียง สองพัน กว่าบาทแค่นั้นเอง แล้วก็ถ้าหมดจากปีนี้นะครับจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญานะครับผมในเรื่องของตัวรถนะครับสบายใจได้นะครับซื้อรถกับป๊อปไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาแน่นอนเพราะรถทุกคันเราคัดมาอย่างดี ถ้าพี่ซื้อไปแล้วมีอย่างที่ผมบอกนะผมยินดีซื้อคืนเต็มราคาขายนะครับแล้วคันนี้ครับผมในเรื่องของเครื่องเกียร์ลูกค้าสบายใจได้นะครับเพราะรถคันนี้ครับถ้ามีปัญหาเราดูแลฟรีถึงที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทย หนึ่ง ปีเต็มนะครับโอเคครับมาดูกันนะครับว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้างนะนี่เลยครับอย่างแรกเลยครับตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับผมลดราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทได้กุญแจรีโมทนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับพี่ตัวนี้ครับเมื่อเราเปิดนะครับเราเพียงเอามือสัมผัสตรงนี้ครับมันก็จะปลดล็อกให้ทันทีนะครับแต่ไม่ต้องงงนะตอนที่เราปลดล็อกใช่ไหมเรากดปุ่มปลดล็อกปุ๊บครั้งหนึ่งมันยังไม่ได้มันต้องกดสองครั้งนะครับมันถึงจะออกให้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันบ้างนะครับในเรื่องของข้างหลังนะครับจะเป็นห้าประตูนะครับข้อดีของเขาก็คือนี่ครับ พอเปิดออกมาปุ๊บมันเก็บของได้เยอะมากนะครับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยผมว่าตอบโจทย์นะแล้วปีนี้ปีผ่อน สองพัน กว่าบาทหลังจากนั้น สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาเครดิตดีอาชีพชัดเจนไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับฟรีหมดค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันภัยฟรีให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างครับว่าคันนี้ภายในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาโอเค นะครับภายในของคันนี้นะครับจะเป็นใบสีดำเกือบทั้งหมดนะครับแต่ก็จะตัดด้วยสีเทานะครับให้มีลูกเล่นในการเล่นสีนะครับผมไม่ดูน่าเบื่อจนเกินไปเบาะเป็นเบาะหนังนะครับเพิ่มอันนี้ดูแลรักษาง่ายมากนะครับผมโอเคแล้วก็เหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยนะครับสะดวกสบายนะครับคันนี้เข็มไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน แค่นั้นเองครับพี่คันนี้รถประมาณเจ็ดปีใช่ไหมปกติมันต้องแสนสี่นะแต่นี้แสนสองแสดงว่าวิ่งน้อยนะครับแล้วการันตีไม่มีกลับมาแน่นอนถ้ามีผมยินดีซื้อคืนครับถ้าสนใจคันนี้โทรมาหาผมด่วนเลยนะพี่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ห้า แปด หก ครับผมป๊อปอายการันตีพี่ซื้อกับผมไม่มีผิดหวังแน่นอนอย่าลืมนะครับพี่เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าต้องเลือกสามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ที่ช่อง YouTube SLM Auto สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น แล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจ Fanpage Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้